พี่หนุ่มถามไหมถามไหมถามไหมไม่ไม่
อ่ะเดี๋ยวบอกสามไง สองหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่รอช่างภาพก่อนให้เขาพร้อมก่อน อ่ะนุนิว วันนี้มาร่วมกิจกรรมกับทางนาเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวนี้
ครับ โอ้ยดีใจมากเลยครับ รู้สึกแบบเป็นเกียรติมาก ๆ ที่วันนี้ได้มาพูดคุยได้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆ
ประสบการณ์
กับนะครับก็เป็น cushion สองตัวเลยครับ วันนี้มี สอง ตัวมานำเสนอครับ
มีตัวอ่ะสองตัวนี้มีตัวไหนบ้างนุนิวนุนิว
ก็จะมีตัวน้องที่เป็นตลับกลมกับตลับเหลี่ยมนะครับ ตลับกลมจะเป็นสีครีมน้องเขาชื่อว่า Pure Radiant อ่า Protection Aqua Glow Cushion Foundation ครับ ซึ่งน้องเขาจะเน้นความแบบผิวฉ่ำ glow ซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะชอบอยู่แล้วนะครับ
เออ เออ
ซึ่งวันนี้ผมก็ใช้มาด้วยใช้น้องคนนี้เลย
เออ
น้องเขาจะให้ความแบบเป็น everyday look สบายๆ ไม่หนักผิวด้วยครับ แล้วก็เล่นแสงเล่นไฟได้ดีเลย และที่สำคัญน้องเขาช่วยปกป้องจากมลภาวะด้วยครับ
ไอ้ตัวหนึ่งอ่ะเป็นยังไงฮะที่มันแตก
อีกตัวหนึ่งใช่ครับตลับเหลี่ยมสีดำครับ
แต่เรา
น้องตัวนี้จะเอ่อจะแตกต่างจากน้องตลับกลมนิดหน่อยครับแล้วนี้เขามีชื่อว่าอืมอืม Natural Radiant
<laughs> เก่งมาก
<laughs> Natural Radiant Long Wear Cushion Foundation ครับ ชื่อทางการก็จะยาวนิดหน่อยครับ แต่ว่าจำได้
สองสองตัวนี้มันมีความแตกต่างกันไหมนุนิวจริงๆแล้ว
เนาะแตกต่างแตกต่างกันอยู่ครับเนาะเพราะว่าน้องตลับเหลี่ยมเขาจะไม่ได้เน้นด้านความฉ่ำ glow ครับเขาจะเน้นความการปกปิดที่ดีขึ้นครับ
เออ
อย่างผมก็สลับใช้ทั้งสองตัวเลยครับ อย่างวันไหนที่รู้สึกว่าจะต้องแต่งหน้าแบบอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยก็จะใช้เป็นน้องตลับเหลี่ยมครับเพราะน้องเขาแบบไม่หนักผิว แล้วก็ติดทนทั้งวันด้วยครับ ปกปิดดีด้วย
จริงๆนี่นุนิวลองแชร์เคล็ดลับในการแต่งหน้าของนุนิวหน่อยสิเพราะแบบโอ้นุนิวแต่งหน้านี่แบบโอ้โหเป๊ะมากเป๊ะปังมาก
ก็จริงๆผมไม่ได้แต่งเอง
<laughs>
<laughs> แต่ว่าก็เอ่ออย่างที่พี่ทีได้พูดบนเวทีนะครับว่าก่อนที่เราจะใช้
อืม
cushion เราก็ต้องมีการเตรียมผิวก่อนเพราะว่าถ้าไม่ลงจริงๆไม่ลงก็ได้แต่ว่าอยากให้ลงมากกว่าครับเพราะว่าถ้าลงแบบพวก
อ่า
skincare ก่อนอย่างเงี้ยจะทำให้เครื่องสำอางต่างๆ ติดอยู่บนหน้าเรานานขึ้นครับ แล้วก็ จะไม่ทำให้แบบ เครื่องสำอางมันผลักออกมาครับ
จริงๆนุนิวเองมีโอกาสได้เลือกเครื่องสำอางใช้เองบ้างไหมครับจริงๆชีวิตจริงๆของนุนิว
จริงๆก็เอ่อมีพี่ช่างแต่งหน้าแต่งให้ทุกวันเลยครับ แต่ว่าเราก็เลือกได้นี่นา เราก็บอกพี่เขาได้ว่ามาเราจะใช้ NARS วันนี้ครับ
อ่า
หลังจากนี้ว่าหลังจากนี้เราจะใช้ NARS ครับ
ฝากอาฝากฝากผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้นะฮะ
อ่ะฝากเลยฝากเลยครับ
ครับก็ขอฝากน้อง cushion ทั้งสองตัวเลยนะครับ cushion ของทาง NARS นะครับมีน้องตลับกลมกับน้องตลับเหลี่ยมนะครับก็ใช้ดีทั้งสองตัวแน่นอนอยากให้ทุกคนไปช้อปปิ้งแล้วก็ลองใช้กันเยอะๆเพราะว่าน้องเขาไม่ได้มีดีแค่ finish look ออกมาผิวสวย แต่น้องเนื้อสัมผัสน้องเขาก็เบาบางมากๆ ไม่หนักผิวและที่สำคัญมีเฉดสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยใครเปิดของเล่น
ใครขโมยของเหรอ
<laughs> มีเฉดสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ตอบโจทย์กับอีกแล้ว ตอบโจทย์กับทุกสภาพสีผิวแน่นอนครับ
ไม่ลูกไม่เข้าไม่เข้า อ่ะไป
อ่านุนิวเจอนุนิววันเว้นวันแล้วนะช่วงนี้เดือนนี้ออกอีเวนต์ถี่มากเป็นไงทำไมถึงงานถี่แน่นขนาดนี้
ใช่ครับ จริงๆ เดี๋ยวเดือนหน้าน่าจะเจอกันฉ่ำกว่านี้อีกครับ แต่ว่าเดือนหน้าจะเน้นด้านแบบว่า festival ครับแต่เดือนนี้ก็ดีแล้วครับให้ออกมาบ่อยๆบ้าง
อืม
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวแฟนๆจะคิดถึง
ที่จริงนุนิวมีโอกาสพักบ้างไหมเอาถามจริงๆมีโอกาสได้พักผ่อนบ้างไหมคือเหมือนทำงานเหมือนแทบไม่ได้พักเลย
มีอยู่บ้างบางช่วงครับ แต่ว่าช่วงนี้แบบถ่ายซีรีส์ด้วยที่หายหายไปก็ไม่ได้หายไปแบบอยู่เฉยๆครับ มีงานรับด้วย แล้วก็ถ่ายซีรีส์ค่อนข้างเยอะด้วยครับอย่างล่าสุดที่ปล่อยเพลงเอ่อญี่ปุ่นออกมา
อืม
อันนี้ก็ไปแอบทำมาแบบไม่ได้บอกใครครับไม่ได้บอกทุกคนก่อน
อืม อ่าฮะ อ่าฮะปล่อยเพิ่งปล่อยได้ประมาณสักสามสี่วัน
ประมาณ สี่ วันครับ
เป็นไงบ้างกับกระแสตอบรับเพลงนี้นุนิว
ก็รู้สึกว่าเป็นเอ่อซิงซิงเกิลเดบิวต์ภาษาญี่ปุ่นของผมเพลงแรกเนาะครับ
เพลงญี่ปุ่น
ก็ผมชอบเพลงนี้นะ แล้วก็ไม่รู้ว่าแฟนๆชอบกันขนาดไหน เพราะว่าเราแบบเพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อยไป
อืม
สี่ วันด้วยแล้วก็ยังไม่ได้เคยร้องให้ทุกคนฟังเลยสดๆสักงานครับ
อืม
ก็เดี๋ยวจะหาโอกาสมาร้องให้ทุกคนฟัง แล้วก็ดูว่าจะร้องตามได้ไหม ถ้าร้องตามได้แสดงว่าชอบ ถ้าร้องตามไม่ได้ก็แปลว่าไม่ชอบ
<laughs> แต่แต่แต่เห็นก็มีแฟนๆที่แฟนๆเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบพิมพ์มาเยอะพอสมควรเลยนะ
<chuckles> เออในคอมเมนต์เป็นคอมเมนต์เป็นภาษาญี่ปุ่นมา
เออในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย เออ
ก็เอ่อจริงๆแฟนๆญี่ปุ่นน่ารักครับเพราะว่าผมมาไปญี่ปุ่นหลายรอบมากแล้วแบบ
อืมอืม
ไปแบบโหตั้งหลายหลายปีแล้วปีละหลายครั้งด้วยครับที่ผ่านมาไปจัด fan meet ไปจัดคอนเสิร์ตไปแบบทำโปรเจกต์ลับๆเยอะ แล้วก็แฟนๆญี่ปุ่นก็คือน่ารักน่ารักกันทุกครั้งเลยเขาเรียบร้อยน่ารักครับ
ยากไหมครับกับการที่ต้องเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยอ่ะ
ยากไหมก็อืมยากนิดหน่อยครับ ถ้าเรื่องสำเนียงอันนี้ผมก็พอมีพื้นฐานมาบ้างจากการดูการ์ตูน
อ๋อ
<laughs> ดูการ์ตูนแล้วก็ฟังเพลงอยู่แล้วครับ ก็เลยอาจจะได้อยู่แต่ว่าถ้าสิ่งที่ยากเลยคือการสื่อสารกับเอ่อสื่อสารในช่วงเวลาที่เราทำงานกับทางฝั่งญี่ปุ่นครับใช่แต่ว่าทุกคนเหมือนเหมือนมีดนตรีมาเชื่อมเข้าหากัน
ญี่ปุ่นนะฮะ อ่า
ก็ทำให้แบบอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก
สื่อสารอารมณ์เพลงนี้ไม่ยากสำหรับนุนิวเลย
ก็ไม่ยากครับ เพราะเพลงนี้แบบเป็น First Day at Shibuya
อ่า
ครับ ก็แบบ feel สดใสสดใส
ใช่เออ
น่ารักน่ารักอยู่แล้วครับ
ซึ่งมันมันก็ตัวนุนิวเลยนะ
ก็เหมือนก็เป็นตัวผมแหละครับ
เออ
<laughs> เพลงนี้แปลกจากผมเท่าไหร่ครับ
เออ
ดีดีใจไหมกระแสตอบรับก็คือดีพอสมควรแบบยอด พุ่งยอดพุ่งเร็วมากอืม
feedback feedback กลับมามีโอกาสได้เข้าไปดู สี่วัน
ก็เข้าไปดูแล้วครับ แล้วก็ดีใจดีใจมากเลย เหมือนทุกคนก็อย่างเวลาที่ยอดวิวขึ้น
เดือนจากคอนเสิร์ต
ขึ้นแบบ เอ่อหลักแสนอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมี road to ปึ๊บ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 วิวอย่างเงี้ยก็จะแบบตั้งเป้าแล้วว่าเดี๋ยวจะ
เออ
อาจจะถึงวิวเท่านี้เท่านี้แล้วนะ
อืม
เหมือนแบบทุกคนคอยให้การ support อยู่ตลอดเลย แต่ว่าจริง ๆ ปีเนี้ยยังมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนอีกครับ
โอ้ยนี่ปลายปลายปีแล้วนะเหลือเดือนเดียวแล้วนะปี
อืม
ใช่ครับปี
นี้อีกเหรอ
เซอร์ไพรส์อีกเหรอ
นี้
ปีนี้อีกเหรอ
ปีนี้ก็คือเดือนหน้า
จะมีอีกเหรอนุนิวยังจะมีอีกเหรอ
ปีนี้คือเดือนหน้าแหละครับ เหลือเดือนสุดท้ายแล้ว
<laughs>
เดือนหน้าจะมีอะไรก็รอดูครับ
เธอไปซุ่มทำอะไรไว้
ซุ่มทำอะไรยังบอกไม่ได้ครับ แต่ว่า
เป็น เป็นโปร
ซุ่มไว้อยู่
เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเพลงซีรีส์หรือว่าการแสดงหรือว่าอะไร
<chuckles> อุ๊ย บอกได้ไหมอะ
อ่ะอ่ะยังไงเออเดี๋ยวนะเธอจะต้องปล่อย
ได้แหละเดือนหน้าแล้วเหรอ
แง้มอ่ะ
แล้วนะ
ครับ
แง้มอ่ะแง้มแง้ม
แง้มๆเหรอครับเอ่อ
อ่ะเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับหูครับ
อุ้ย
อ้าวหืมเดายากเลยทีเนี้ยพี่ยากนะลูก
เออก็แหละ
<laughs> เกี่ยวกับหูครับ นั่นแหละครับ
เออ
เออ
<chuckles> ยังบอกไม่ได้นะแต่เดือนหน้า
เออเออ
เออ เราไม่ได้ อืม เอาไม่พูดดีกว่า
อ่ะแต่ว้าวแต่ว้าวแน่นอนน่ะใช่
อ่า
แต่ว้าวว้าวอันนี้ว้าวเลยครับ
ไหมอืม
เป็นสิ่งที่นุนิวไม่เคยทำมาเลยสักครั้ง
เออ
ก็ไม่เคยทำแบบ ไม่เคยทำแนวนี้
นี้
เอ
ครับ
อ่า
อ
<chuckles>
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ <chuckles>
แต่เรากำลังจะไปที่ญี่ปุ่นเร็วๆนี้เหมือนกันไปคอนเสิร์ตที่นู่น
ใช่ครับเดี๋ยวต้นเดือนหน้าก็ไปแล้วครับ ไปจัดคอนเสิร์ต นุนิว Dreamcatcher in Japan ครับ ก็จัด หนึ่ง วัน สอง รอบครับ ซึ่งระหว่างที่ไปก็จะมีวันที่ไปโปรโมทเพลงด้วย แล้วก็มีงาน fansign ด้วยครับที่นู่นก็ทำงานหลายวันเหมือนกันครับที่นู่น
อืม แสดงว่าคิวแน่นมากเลยตารางคิวตารางงานที่นู่นน่ะที่เวลาไปถึงญี่ปุ่นแล้วอ่ะ
ก็แน่นอยู่ครับ เหมือนแบบไปก็คือทำงานเกือบทุกวัน แล้วก็อาจจะมีพักบ้างนิดหน่อย พอหายหายใจหายคอครับ แต่นอกจากโปรโมทแล้วก็งาน fansign แล้วก็คอนเสิร์ตก็จะมีงานลับอีกนิดหน่อยครับ <chuckles> ลับอีกแล้วมีแอบ
งานลับไม่ได้แอบทำอะไรอีก แอบลับ โปรเจกต์โปรเจกต์ลับเยอะนะเราอ่ะ
<chuckles> ใช่ครับ ก็แอบแต่เนี้ยทุกคนก็น่าจะว้าวเหมือนกัน
อย่างคอนเสิร์ตที่ที่นำไปนี่คือเป็นฉบับย่อใช่ไหมจากที่เราเห็นที่ที่เมืองไทยกันหรือยังไง
ใช่ครับ สเกล สเกลลดลงเยอะพอสมควรเลยครับ เพราะว่าเนื่องจากแบบเอ่อกฎของทางญี่ปุ่นที่นู่นครับของทางต่างประเทศว่าแบบจัดได้เท่านี้เท่านี้กี่ชั่วโมงนะสเกลเท่าไหนเท่าไหนครับใช่ก็จะลดเพลงลงมาเยอะพอสมควรแต่ว่าก็จะเหลือเพลงที่แบบทุกคนน่าจะอยากดูอีก
อืม อืม อ่า
ไว้ครับเยอะเลย
line up เพลงสองรอบเหมือนกันไหมที่จัดสองรอบครั้งนี้
ใช่ครับจัดสองรอบ line up เหมือนกันไหมมีที่ไม่เหมือนด้วยครับใช่ตั้งใจมาร้องให้ทุกคนฟังแบบเนี่ยเพลงนี้อยากร้องวันนี้ใหม่รอบนี้อีกเพลงหนึ่งก็อยากร้องอีกรอบหนึ่งครับ
อ่า แสดงว่ามี perform ใหม่ๆบนเวทีให้ได้แฟนคลับแฟนๆได้ดูด้วย
มีครับทุกคนน่าจะชอบชอบเลย
อืม
ฝึกพูดอยู่ใช่ไหมตอนนี้ภาษาญี่ปุ่นคือฝึกพูดแบบโต้ตอบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ฝึกพูดไหม
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
ไม่เลยครับ <laughs> ไม่ได้ฝึกเลยครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะฝึกร้องเพลงมากกว่าครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ทยอยจำเนื้อเพลงเพราะว่าจริงๆเพลงญี่ปุ่นน่ะจำเนื้อเพลงยากมากเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่แบบเนื้อเพลงเขาไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่อย่างท่อน
อ๋ อ
Hook เพลงไทยอย่างเงี้ยจะเนื้อเพลงซ้ำกันทุก Hook แต่อันเนี้ยเพลงญี่ปุ่นบางเพลงคือแบบ Hook แรก Hook หนึ่ง Hook สองเปลี่ยน Hook สามเหมือนเอามารวมกันแล้วก็ไม่เหมือนกันอีกอย่างเงี้ยครับเนื้อเพลงเยอะแต่ว่าเพลงเขาเพราะเพลงน่ารักชอบครับ
สองอีกแบบเปลี่ยนเปลี่ยน แต่คอนเสิร์ตครั้งนี้เพลงนี้ได้โชว์บนเวทีแน่
ได้โชว์ครับ
อ่า
ชิบูย่าครับ
ถ้าถามจริง
อ่ะบอกเลยก็ได้ได้ร้องแน่นอน <laughs>
ชิโบยา ทำงานเยอะขนาดนี้เรา plan จะเอาเงินไปทำอะไรหรือเปล่านุนิวเนี่ย วันก่อนบอกจะเอาเงินไปซื้อบ้านตอนนี้บ้านราคานุนิวเท่าไหร่กันแน่แล้วเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ก็ดูดูอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็เอ่อน่าจะเอาจริงๆ ถ้าซื้อบ้านนะน่าจะหายไปเยอะเหมือนกันเลยครับ
เรามี plan ในใจว่าสิว่าเออบ้านเราจะต้องประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง
ใช่ อาจจะไม่ได้แบบแพงมากขนาดนั้นครับ เอาแต่ก็ดูดูอยู่ <laughs> จริงๆไม่อยากซื้อแพงมาก อยากซื้อที่แบบ
อืม
มันพอดีกับครอบครัวแล้วก็พอดีกับแบบจำนวนคนที่อยู่จำนวนคนที่อยู่บ้านด้วยอย่างเงี้ยครับเพราะถ้าซื้อใหญ่เกินจริงๆตอนแรกอาจจะดูบ้านที่แบบใหญ่ๆหน่อย แต่ว่าม้าบอกว่าไม่เอามันใหญ่เกิน เดี๋ยวแบบวันๆผมก็ออกมาทำงานข้างนอกแล้วเดี๋ยวปามาอยู่บ้านสองคนกันเงี้ยถ้าอยู่กับใครอะบ้านเบลเลอร์บัตเทอร์เลยเดี๋ยวเจอ ghost <laughs> ทำไงทำความสะอาดบ้านไม่ไหวด้วยครับ
เออ เออ
ก็เลยเอาแบบขนาดพอเหมาะดีกว่า
อย่างอย่างนี้ปีนี้หรือปีหน้าจะได้เริ่มต้นโปรเจกต์นี้สักทีว่าเออซื้อบ้านสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าปีหน้า
ปีหน้า
ปีหน้าน่าจะแบบมีแววแล้วครับเพราะช่วงนี้ก็ดูดู
เล็งทำเลไว้ยังไงนุนิว
เล็งไว้แล้วครับตอนแรกคิดหนักมากเลยว่าจะอยู่แถวไหนดีจะขยับ เพราะว่าผมมาเป็นพระประแดงบอยเนาะ
เอาไม่ได้บอย
<laughs> เป็นพระประแดงบอยที่คนรู้อยู่แล้ว
เรียบร้อย
แต่ว่า
เออ
ก็กำลังคิดว่าจะขยับเข้ามาอยู่ในเมืองดีไหมหรือว่าจะแบบแต่ถ้าห่างจากเอ่อที่เราเคยอยู่มาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าปามาจะเหงาหรือเปล่า
เออ เออ
เพราะว่าญาติญาติก็อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยครับวันนี้ก็ขอไปชั่งน้ำหนักกันอีกสักหน่อย
เออ อืมโอเคขอบคุณคร
โอเคครับพระประแดงบั
บ
พระประแดงบอ
อย
พระประแดงบอย
ยครับ <chuckles>